กับเงา
เอาวางก่อน
อันตรายหมด
เอาวาง
ปิดก่อน เอา
เอาเริ่ม
สุนัขกับเงา
ทำไมหนูรู้สึก
อย่าบังแสงดิ
นัก ตัว หนึ่ง มี
เมื่อกี้ตลกมากเลยอะหัวหนูโผล่
นิ
ฝาผนังแล้วก็สะดุดไป
สัน
ใส
ใส
นิสัย
โอ๊ย
ขี้ โม
ขโมย
ขโมย
นี่นะเขียนแบบนั้นขี้ขโมย เอาต่อ อย่าบังไฟดิอย่าบังแสงนั่นแหละ
วันหนึ่ง มัน เดินไป ใน
นอนอ่านเนี่ย
ตลาด และ พบ กับ เนื้อ ชิ้น ใหญ่
หนูรู้สึกว่าหนู
ว่าง
วาง
วาง
เยอะอะ
อยู่ มัน
พอมันสะดุดแล้วมันอยากอยู่นิ่งๆอะไม่อยาก
จึง คาบเนื้อ
คาบ
เออ
ชิ้น หนึ่ง
นั้น
นั้น
ชิ้นนั้น
ชิ้นนั้น แล้ว วิ่ง หนี
วิ่งหนี
วิ่งหนี อก
ออก
ออก มา เมื่อ มา ถึง กลาง สะพาน มัน สระอะไรอ่ะ
ก็
ก็ ชัก
ของผู้ใช้และ
โงก
การชำรุด
ทำไมอันนี้มันหลายแถว
ของ ใช้
จัง
เอาอ่านไปเถอะเอาเร็ว
อ่านเรื่องนี้นะ
อันนี้เรื่องนี้จบทีละเรื่องวันละเรื่องเอา
โอ้ ยโอ้ย
และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินได้ ของใช้ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายเช่น
ชะโงกอะไร
ฉันอะไรนะ
ชะโงกแล้วอะไรต่อ
ฉันโลก หน้า
ต้อง โต๊ะ
มอง
ที่มีมุมแหลมหรือชำรุดเสียหาย
ลงไป ใน
เคย บ้านนาดาวก็เหมือนกัน
ลำ
มันเป็นแผ่นแบบกระจก แล้วมันชำรุดหนูเอาเผลอ
ธาร
เอามือ
ลำธารนั่นแหละ
ไป
นั่นแหละ
จับ มันก็บาด
พัน
แต่หนูจำไม่ได้นะว่าบาดตรงไหน แต่น่าจะไม่ใช่สองนิ้วนี้แล้วก็ไม่ใช่นิ้วโป้ง
เห็น
ไม้กวาดหรืออุปกรณ์ทำความสะอาดที่มีด้ามยาว
สุนัข ตัวหนึ่ง
ถ้าวางกับ
กับ
ก
พื้นอาจทำให้เกิดการสะดุด
กำ ลัง
ของมีคมเช่นลวดมีดกรรไกรจอบเสียม
อ่านได้ถึงบรรทัดตรงนี้นะ
ำใช่ครับ
อ่านได้ถึงตรงนี้
ก็จบเรื่องก็ตรงนี้นี่จบเรื่องนี่เนี่ยจบเรื่องพอดีเด็กสามบรรทัดแล้วนี่เออนิดเดียวแล้วเอา
เอ้า
อีกครั้งนะ
อีก 1 2 3 4
อีกสี่บรรทัดเอา กำลังอะไร
เครื่องใช้ไฟฟ้าตางๆที่กำลังใช้งานอยู่ไม่เคย
กำลัง่ คาบเนื้อ ชิ้น ใหญ่
และนิ้วเราก็จะ
กว่า
เตาถ่านเตาแก๊สไม้ขีดไฟอาจ
ที่
ที่อาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้
นั่งให้นิ่งๆได้ไหม
ก็คันตูดอ่ะ
อ้าว เห็นเวลาเล่นโทรศัพท์ไม่คันตูดอ่ะ
ที่สามารถแตกได้เช่นแก้ว เคย
เอาเร็วๆให้จบเร็วนี่กำลังบันทึกอยู่ส่งให้ย่าดูว่าอ่านเก่งเปล่า
อันไหนอะบรรทัดไหนอะ
นั่นแหละ
เนี่ย
ที่มันขโมยมา
ที่มันขโมยมา
อ้าว
เออ
จริง
อะไรนะ
คิด
เต้ารับและ
นั้น
ใน
ไหน
เต้า
ใน
ใน
เสียบอาจ
ใจ
ทำให้เกิดไฟ
ว่า
ระเบิดได้ ถ้าเอานิ้วแหย่เข้าไปในรู
โอ้
ไม่ควรให้นิ้วมือสัมผัสกับขา
โห
ของเต้าเสียบ และรูของเต้า
ทำ
ที่เป็นบวกมันเข้ารับ
โม
ไม่
เราห้ามเอานิ้วไปแหย่เด็ดขาด
โมไม่
ทำไม
ไปแหย่ไฟ
ทำไม
แล้วไอ้อันเนี้ย
อันนั้นเขาเรียกเต้าเสียบเต้าเสียบก็ปลั๊กของพัดลมอะที่เราไปเสียบ
เจ้า สุ นะ ตัว หนึ่ง
นั้น
นั้นนอ หักนอนั้นนอ
ไม่เคย
อะนอ
นออะนอนั้นไม่โทนั้น
อ๊ะ
หน้าต่างที่อาจหนีบนิ้วถ้าไม่ระ
ผิดตลอดเลย สู้มันถัดแล้ว
มัดระวังหรือไม่มี
นี่ตรงนี้ก่อนนี่
เอา
ที่
ถึง
เคยโดนหนีบนิ้วไหม
ถึง มีเนื้อ
เคยโดน
ชิ้น
เคยโดน
ใหญ่
น้องครับหรือพี่เคส ที่ประตูหนีบนิ้วอะ
กว่า
นะ หนีบนิ้วมือหรือนิ้วเท้า
ค่า
เออ
เสีย
การป้องกันอันตรายจากของใช้ในบ้าน การป้องกันอันตรายจากของใช้ในบ้านควรปฏิบัติดังนี้
อี
ปฏิบัติยังไงคะ
อีก
อีก
มีกี่ข้อมี8ข้อ
ต้องขยับไปหน่อยย้ายแสงไฟมาบังเนี่ยจะมองไม่เห็น
ด้วย
ให้เก็บรับ
อืม
จะเก็บโอน
นี้ค่ะ
ความคอวออามอความ
เก็บ
ความ
ควรใช้ของมีคมด้วยความระมัดระวังและฝึกพื้นที่ให้เรียบร้อยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง
มันเป็นอะไรอ่ะ
กำลังทับหมอน
ระมัดระวังและตรวจสอบปลั๊กไฟ
นั่งไม่เอาเร็ว
เครื่องใช้เสร็จแล้ว
ขอนะ
ต้องถอดปลั๊กไฟไว้เรียบร้อย
แม่ขอหมอนข้างหน่อย จะกอดจะมากอดแบบนี้ ขอหน่อย
เร็วเร็วเร็วนี่บันทึกไอ้ย่าฟังอยู่
ขอหน่อย
ไม่มี
แม่หมอนข้าง
เดี๋ยวนี้เวลามันจะเลยแล้วเวลามันจะเกิดแล้ว
อ่า ห้องนู้นไหมอ่ะในห้องนี้ไม่มี ไม่รู้
เอาเร็วเร็วนี่เร็วเร็วเวลามันเลยแล้ว
เอาค่ะ
เอาก่อนหมอนนี้ก่อนเอา
คนมาไหนอันนี้เหรอ
นั้น เร็วๆมา เวลามันจะเลยแล้วเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน ไหนอะถึงไหนแล้ว ด้วยความโลภ
ด้วยความโลภ พอ
นี่
แล้ว
ด้วยความโลภอยาก
ยาก
เมื่อใช้เตาถ่านหรือเตาแก๊สเสร็จแล้วควรดับไฟให้เรียบร้อย
ได้ เนื้อ ชิ้น
และปิดถังแก๊สให้สนิท
นั้น
และต้องให้ห่างจากวัตถุไวไฟ
มัน จึง เห่า
ไว้ไฟ
สุ นัข
วัตถุไวไฟ
ตัวหนึ่ง
ตัวนั้น
อย่างเช่นวัตถุ ไวไฟอย่างเช่นพวกน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อ
มันจะไวไฟมาก
หวัง
น้ำมันเขาเรียกว่าวัตถุไวไฟ
จะ
มันก่อให้เกิดไฟ
แย่ง
ของใช้ที่ติดไฟง่ายเช่นไม้ขีดไฟควรเก็บให้
เอา เนื้อชิ้น
พ้นมือเด็ก และ
ที่
ไม่เก็บไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง
ใหญ่
อืม
ไม่เก็บไว้ในตู้เย็นอย่างเช่นแบบนี้เหรอ
กว่า
ไม่เก็บไว้ในอุณหภูมิ
มันแบบนี้เหรอ
อืม
ปกติ
มา
ไม่ควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิสูงอย่างเช่นตากแดด
อย่าบังแสงดิ
เป็น
ไว้แบบเนี้ยค่ะ แล้วถ้าไฟ
ของ
แช็กอะถ้าตากแดดเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้
ดน
ตนตอนอตน
ตน
นั่งให้ดีนะอย่าบังแสง
การระวัง ที่เช่นล้างจานหรือชาม
มันเป็นอะไร
ฮะ
อย่าชนกันเพราะอาจทำให้เกิดไฟไหม้
ถ้านั่งไม่มีสมาธิวันหลังพ่อไม่ดูทีโทรศัพท์แล้วนะ
ให้ทำเครื่องหมายสัญลักษณ์หรือป้ายเตือนติด
ตน
ไม่คาบไม่คาบ
ไว้ บนกระจกเพื่อให้คนมองเห็นได้จะ ได้ไม่เดินชนกระจก
อืม
หนูเคยเห็นในติ๊ก
ทัน
ต็อกอะ
เดินชน
ทัน
คือ
ทัน
จะมีคนหนึ่ง
มองไม่
อย่าบังแสง
เดินผ่านประ
ใด
เห็นไหมว่ามันเป็นเงาอยู่
ตูมันเปิดอยู่เขาเดินไปเขาไม่ชนใช่ไหมแต่คนที่เหลือเดินตามมาชนตุ้มแล้วชน
นั้น
อืม
ตุ้มชนตุ้มแบบเนี้ย
เอง
เอง
อ่ะอ่ะ
จริง
เนื้อ
ดูสิของเล่นเรามีของเล่นไหมที่บ้านเรา
มี
ที่
อ่ะมีอะไรบ้าง
ของเล่นอย่างเช่น
อ่ะลองอ่านดู อ่านดูว่าของเล่นอะไรก่อให้เกิดอันตรายบ้าง
นี่ไง
อืม
อ่านให้จบก่อน
อืมไม่เอาของลูกลูกอ่านเอง
ถ้าแบบนี้โทรศัพท์ไม่เล่นแล้วนะ
อ่านเร็ว เอาที่อ่านน้องอ่านอยู่เร็ว
ตรงไหนแล้วอะ
ของเล่นมีอยู่มากมายหลายชนิดเช่น
เนื้อ ที่
ลูกแก้วหุ่นยนต์
อืม
นี่ชิ้นนั้น
หุ่นยนต์
เอา
เหมือน
ที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ
ยัง
ตุ๊กตามี
ชิ้นนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเอาประโยคต่อไป
รถมี
นั้น
เป็นต้น ของเล่นทำให้ผู้เล่นเกิด
มัน
ออกมาถึงเนี้ยนี่
ความเพลิดเพลินสนุกสนาน
มาเป็นของตน
และเสริมสร้างพัฒนาการที่ดี
ใช่ไหม
ไม่
ให้กับเด็กแต่
ไปตรงนี้
เอา
ของ
แล้ว
ทันใดนั้น
เล่นบางชนิดอาจทำอันตรายต่อผู้เล่น
ทันใดนั้น
เอง
ได้ถ้า
เอง
เล่นอย่างไม่ระมัดระวัง
เนื้อ
อันตรายจากของเล่น
อ่าอันตรายยังไงดูดิอ่านดู
เนื้อ
เนื้อที่
เร็ว เร็ว ไม่ทันกัน
ข้า
ฟัง
อยู่ ใน
ไม่เอา
ปาก
เดี๋ยวพี่ใครอยากรู้จี้ลูก
เกิด
พี่คิดอ่านเฮ้ย
ก็
ก็
อ่านรีบอ่าน ถ้าลูกช้าอยู่ลูกก็ไม่ได้อ่านตรงไหนลูกวิ่งลูกไปตั้ง
ตก
หนูไม่รู้ถึงหน้าไหนแล้วไม่ได้นอนนะถ้าไม่อ่านได้นะ
ตก ลง ไป ใน น้ำ ซึ่ง
อ๋อมันเป็นรูปตาแดงแล้วนู้น นี่ นี่ อุ้ยอ่าน
กว่า จะ
ของเล่นก่อให้เกิดอันตรายได้ถ้าเล่นผิดวิธี
รู้ ว่า สุ
ของเล่น
นัข
ของ
กับ เนื้อ
เล่นของเล่นที่ชำรุดหรือเล่นของเล่นที่ไม่เหมาะสมกับวัย
ชิ้น นั้น เป็น
ซึ่งทำให้ผู้เล่นบาดเจ็บ และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้
เงา
ลองดูดิลองอ่านดู
ของ
อันตรายที่เกิดจากของเล่นมีดังนี้
มัน
ของเล่นที่มีวัน
เอง
ของเล่น
อะไร
ก็
ที่มี
ก็
วัสดุ ยัด
สาร
สาย
ไส้ในเป็นปัดเล็กๆ
สาย
ใช้ลูกปัดลูกแก้วเป็นต้น
เกิน ไป
อาจทำให้หลุดเข้าไป อุดตันทาง
เสีย
เดินหายใจได้เมื่อนำ
แล้ว
มาไป
นิทานเรื่องนี้
นิทานเรื่องนี้
คืออะไร ที่มีวัตถุยัด
ที่มีวัสดุยัดไส้
อ่านให้จบสินิทาน
ใน
นิทาน
เป็นเม็ดเล็ก
เรื่องนี้
ๆก็อย่างเช่นพวกลูกปัดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สอน
ลูกแก้ว
ให้
แล้วมันมีวัตถุ
รู้ ว่า
โอ้ไม่ได้มีวัสดุยัดไส้หน่อย
ใช่
โล
โลภ
โลก
แปลกๆอะตรงนี้
เออจริงหนูอ่านแล้วหนูไม่ค่
ภาค
มาก
อย่างถ้าเป็น
อยเข้าใจเลย
มาก
ถ้าลูกปัดลูกแก้วอะก็คือถ้าเด็ก
ลา
ลาภ
เล่นแล้วก็
ลาบ
รออาพอลาภ
มันหลุดไปอะไรเนี้ย
นี่
ลาบ
ก็อาจจะทำให้
รออาพอลาภ
อุดตันทางเดินหายใจได้ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้ตั้งแต่ของนี้
ลาบ
ไปถึงคำ
หาย
ถ้าโลภมากก็ลาภหายไง
ว่าเล็ก เล็ก
โอเค
หนูอ่านไม่ค่อยเข้าใจเลย
ใช้เวลาไป 15 นาที
ฮะ
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาอ่านอีกรอบนึงลองดูว่าเวลาจะน้อยกว่าเดิมไหม
ของเล่นที่ ใช้ พุ่ง